มีคนถามเข้ามาว่า เอื้องสายพันธุ์ที่บ้านที่ถ่ายให้เห็นบ่อยๆ ขยายพันธุ์แบบไหน เอื้องตัวนี้ นี่ ที่มีคนถามเข้ามา ว่าใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบไหน นี่เธอ เนี่ย เราใช้ตัวเนี้ยเห็นไหม ที่ดอกของมันอะพอมันแก่มันจะแตกหน่อของมันมาเห็นปะ เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ตัวนี้นะ ในการขยายพันธุ์ก็คือตัดตรงส่วนเนี้ย แล้วก็เอาไป เพาะลงในกระถางได้เลย แต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ เราก็ใช้เง่าของมันก็ได้ เนี่ยเง่าเราขยายพันธุ์โดยใช้เง่าตัวนี้ก็ได้เนาะ เหมือนขยายพันธุ์คล้ายๆกับขิงข่าพวกเนี้ย ใช้เง่าของมันเอาไปขยายพันธุ์ก็ได้ แต่ว่าใช้แบบเนี้ย ใช้ตัวที่มันแตกแขนงออกแบบเนี้ยจะสะดวกกว่าง่ายกว่าเร็วด้วย นะคะสำหรับคนที่ถามเข้ามา